ประกอบ ถือว่างดงามมากนะงดงามมาก
เห็นไหมฮะท่าน นักเรียนนักศึกษาเราที่ร่วมแสดงนะฮะ
เก่ง
โอ้ด้วยจิตวิญญาณจริงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสขมักเขม้นทำกันเป็นสมจริงสมจังแต่ละฉากแต่ละตอนที่ผมเอานำมาเป็นภาพประกอบเพลงนะคือน่าปรบมือให้จริงๆเลยฮะเยาวชนของจังหวัดกำแพงเพชรนี่
ฮะฮะ เขาก็อยากจะฝากฝีมือไว้กับบ้านเมืองนะฮะให้คนมาเที่ยวกำแพงเพชรเยอะๆนะครับเพราะเมืองของเรานั้นเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดนะครับแต่มีคนมาท่องเที่ยวไม่มากนักนะฮะถ้าเขาเห็นว่ากำแพงเพชรงดงามสักแค่ไหนเขาจะมาท่องเที่ยวกัน
ใช่
เยอะทีเดียว
ใช่ครับ
ในตอนนี้ ท่านอยากจะฝากอะไรไว้กับท่านผู้ชมฮะ
ก็ฝาก ถึง งานประเพณีนะก็คือเพลง นพมาศกัลยา งานประเพณีเราทรงให้รำลึกถึง การอนุรักษ์แม่น้ำหนึ่งแล้วก็อนุรักษ์งานประเพณีและ อนุรักษ์ความดีนะโดยเฉพาะเพลงนพมาศกัลยาก็จะเน้นไปที่ตัวสุภาพสตรี นะฮะซึ่งเป็น
งามพร้อม
หญิงไทยนะฮะเป็นหญิงไทยเนี่ยเราควรอนุรักษ์คุณค่าคำว่าหญิงไทยไว้ ให้ทรงคุณค่าเป็นที่น่าภูมิใจตลอดไปฮะ
ตอน นพมาศกาลยานะครับจบลงแล้วนะฮะ ต่อไปท่านจะได้ชมเพลงที่สองนะครับเพลงที่สองซึ่งเป็นเพลงอะไรครับท่านครับ
จะชื่อว่าเพลงสายธารพยานรักนะฮะ
สายธารพยานรักนี่ แม่น้ำปิงอีกนะ
แม่น้ำปิงเหมือนกัน
แม่น้ำปิงหน้าเมืองกำแพงเพชรนี่สวยจริงนะ
สวยฮะสวยแล้วก็
โอ้ถ้าใครมาได้ชมแล้วก็ผมว่า
สวยแล้วก็ใสแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์
ถ้าใครไม่เคยมาขอให้มาช่วยได้เลย
มาให้ได้
เนื้อหาสาระของสายธารพยานรักนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น ก็เอานำเอา ความรู้สึกของตัวละครที่อาจารย์สันติประพันธ์
ครับ
ในการแสดงประกอบแสงเสียงตัวนี้นะ
ครับ
ให้เป็น ที่ในเนื้อเรื่องของอาจารย์สันติคือตัวละครพระเอกนางเอกนี่ก็จะสะท้อนวิถีชีวิตของคนในสมัย
ฮะฮะ
ในอดีตนะฮะก็จะเกี่ยวกับยังเกี่ยวในบรรยากาศลอยกระทงอยู่ว่าพระเอกได้มาแล้วก็ได้สัญญา
อ๋อ
ก่อนจะจากไปคือมารักชอบนางเอกแล้วก็ ชอบพอนางเอกเสร็จแล้วก็ได้สัญญาไว้ว่าจะรีบกลับไปขายเรือขายแพขายสินค้าให้หมดแล้วจะกลับมาปักหลัก
จะกลับมา อ่า
พอเห็นเมืองกำแพงแล้วก็เห็นเมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าที่จะมา ช่วยกันพัฒนาในเพลงนี้นะฮะ
ครับที่เมืองกำแพงเพชรเนี่ยมันมีอาถรรพ์นะฮะตรงที่ว่าไม่มีใครแล้วฮะที่มารับราชการที่กำแพงเพชรแล้ว กลับได้ <laughs> หรือว่ามาทำมาค้าขายที่เมืองกำแพงเพชรแล้วกลับได้ เพราะว่า มันมีอาถรรพ์น้องหนุ่มกำแพงและสาวกำแพงนี่ ถือว่างดงามนะฮะสาวกำแพงงดงามมากขนาดพระเจ้าหลวงตรัสชมนะ
ใช่ครับ
ว่าผู้หญิงเมืองกำแพงนี้รูปพรรณสันฐานดีกว่าเมืองอื่นในข้างเหนือเพราะฉะนั้น เลยต้องหลงไหลเมืองกำแพงกันทั้งนั้นนะฮะต้องมาตายอยู่เมืองกำแพงกันหมดครับตายไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นไรตายนะ คืออยู่จนกระทั่ง อยู่กันตั้งแก่ตายที่นี่กันเป็นแถวอะ มีชีวิตอยู่ที่นี่ ลองติดตามชมนะครับสายธารพยานรักครับเป็นยังไงบ้างเชิญครับ
ร่อนเร่แรมร้อนเร่ร่อนเรื่อยมา จากปิงสู่เจ้าพระยา เร่ขายเร่ขาขึ้นล่อง พบเห็นคนงามสองฝั่งแม่น้ำลำคลอง ไม่ถูกใจปอง เหมือนนางน้องพิงจริงใจ เร่ร่อนแรมร้อนคำนองเรือแพ ช่างเหงาใจข้าแท้ ขาดแม่ย่านางข้างกาย ลุ่มแม่น้ำปิงข้าขออิงเป็นเรือนตายจะขายเรือซื้อนาไรฝากพี่ฝากใครแม่พิงน้องนาง เปิดเผยยังข้า งามสวยบาตายังเจ้า ได้รวมหอของเยา หนักเบาข้าไม่ยอมห่าง จะสร้างฐานถิ่นมีอันจะกินทั้งบาง สองฝั่งปิงและเกาะกลางไม่รางยุ้งช้างเรือนชาน เร่ร่อนแรมร้อนจากจรจำใจ สัญญาที่ข้าให้ไว้ สายน้ำปิงเป็นพยาน เพ็ญเดือน12กลับมากินดองแต่งงานร่วมหอลงเรือนรับขวัญสร้างลูกสร้างหลานสร้างสรรค์แม่ปิง เปิดเผยยังคา งามสวยบาดตายังเจ้า ได้รวมหอของเยา หนักเบาข้าไม่ยอมห่าง จะสร้างฐานถิ่น มีอันจะกินทั้งบาน สองฝั่งปิงและเกาะกลางไม่รางยุ้งช้างเรือนชาน เร่ร่อนแรงร้อนจากจรจำใจ สัญญาที่ข้าให้ไว้ สายน้ำปิงเป็นพยาน เพ็ญเดือน12กลับมากินดองแต่งงานร่วมหอลงเรือนรับขวัญสร้างลูกสร้างหลานสร้างสรรค์แม่ปิง
โอ้เพลงนี้ให้อารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างมากนะครับ ระหว่าง สาวกำแพงเพชรกับหนุ่มปากน้ำโพนะฮะให้ความอารมณ์และความรู้สึกที่ เป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมานะฮะ บรรยากาศ ขณะนั้น สวนสิริกิติ์อุทยานยังไม่มีเนาะ
อย่างครับอย่าง
ยังไม่มีนะฮะ เรายังได้จับแมงอีนูนกันอยู่
ใช่ฮะ
ไล่ยังไม่ร้างนะครับตรงนี้ ผู้ประพันธ์เนี่ย ต้องการฝากอะไรไว้ที่แต่งเพลงนี้
อ๋อก็ฝากถึงวิถีฮะฝากถึงวิถีชีวิตในอดีตซึ่งจะพูดถึงเกาะกลางน้ำพูดถึงความจริงใจฮะ หนึ่งอย่างในเพลงจะบอกว่าเปิดเผยอย่างข้าแล้วสวยบาดตาอย่างเจ้าเนี่ยเป็นคำจากในตัวละครซึ่ง
เรื่องทุ่งมหาราช
ทุ่งมหาราชผมก็ดึงมาตรงนี้หน่อยเป็นคุณค่าเป็นการนำเป็นการแสดงแสงเสียงที่สะกดคนดูได้ชะงัดเลยนะ
ครับ
ครับ ได้อารมณ์มาก
อันนี้เป็นอีก สิ่งหนึ่งนะครับที่เรานำเสนอเรื่องราวของคนกำแพงเพชรให้คนกำแพงเพชรได้เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมบ้านของเรานะฮะ ให้ดูว่าบ้านของเรานั้นมีอะไรดีบ้าง ก่อนที่จะลืมสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ต่อไปท่านจะได้ชม เพลงที่3สำหรับวันนี้นะครับเพลงที่3เรานำเสนอเรื่องเพลงอะไรครับ
จะชื่อเป็นเพลงผู้หญิงร้องนะชื่อเพลงน้ำใสใจจริงฮะ
น้ำใส